สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคเขาป่าเด้อค่ะเด้อตรงนี้ก็เขาโคเขาป่าก่อนสิไปลงทงลงทาเต็มร้อยก็บ่ทันใดดอกค่ะพี่น้องเขาบ่ทันเกี่ยวเขาออกเนาะเขาเกี่ยวเขาออก ใหม่ๆเขาก็สิเอาเครื่องก็เกรงใจเขาเขาสิ พาไปกินน้ำเย็นเฮือนผู้ใหญ่สิไปลุยไปหยังคักก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาเขาโคเขาป่าก็คือว่าหน้านี่บ่มีเห็ดปวกเด้อค่ะเด้อ ที่มีคนบอกขยันขย่อให้สาวเจ้ยไปหาเห็ดปวกอยู่ดงผู้ดินกับมาน้องแป้งกนิกานั่นก็คือว่าความ รวมรวมคลิปช็อตเด็ดก็คือว่าอ่าน้องเขาบ่มีเวลาบ่มีเวลาออกทำมาหากินคือว่า ผัวเขาก็คือสามีเขานั่นก็คือว่าต้องไปขับรถเกี่ยวบ่มีเวลาออกไปพาไปทำคลิปข้างนอกไปเขาโคเขาป่าก็เลยเอาคลิปเก่าน่ะมารวมช็อตเด็ดเด็ดอ่าความสะอื่นสะอ้อนของเห็ดนะคะเอามาให้เบิ่งคันสาวเจ้ยมีเวลาคันใดอยู่เฮือนหรือว่าพักผ่อนอยู่เฮือนหรือว่าติดภารกิจอีหยังอยู่เฮือนจังซี่สาวเจ้ยก็สิเอาคลิปเก่ามารวมช็อตเด็ดมีหลายๆท่านหลายๆช่องก็เฮ็ดคือกันค่ะเพราะว่านั่นก็คือว่าเขาบ่มีเวลาออกจากบ้านหรือว่ามีติดภารกิจจังซี่ช่วงนี้ก็อย่างเช่นอ่า อ่าคลิปน้องแป้งมาสั่นเถาะอ่า คลิปน้องแป้งกำลังมาแรงเนาะกำลังมาแรงคือว่า อ่าเห็ดปวกน่ะบ่มีแล้วหน้านี่น่ะเดือนพฤศจิกาบ่มีแล้วค่ะเห็ดปวกก็คือว่าหาเห็ดเห็ดเห็ดน้ำหมอกเห็ดทั่วๆไปว่าสั่นเถาะก็คือว่ารวมช็อตเด็ดคำว่ารวมช็อตเด็ดนี่คือของเก่าคือของเก่าเอามาให้เบิงคือความสะอื่นสะอ้อนอย่างเช่นของสาวเจ้ยหากบจังซี่เออสาวเจ้ยไปลงเพจก็คือคำว่า rerun rerun นี่คือว่ามารีมิกใหม่จังซี่ให้แต่เป็นของภายในปีนี้ค่ะเขาสีกำกับไว้ว่ารวมช็อตหรือว่าช็อตเด็ดจังซี่น่ะน่าให้เข้าใจคือว่าบางท่านบางคนก็สิขยันขย่อให้สาวเจ้ยไปบ่องนั่นปองนั่นปองนี่คือว่าหันไปนำอวยนำบ่ทันก็คือว่าหากินหาอยากไปตามคอนเซปต์ตามสเต็ปตามเดือนไปค่ะพี่น้องคันสิไปลงลุยกบเลยกะบ่ได้เพราะว่าเขาเอาเพื่องเขาสิเขาสิอัดเพื่องเขาเขาสิจับบอกง่ายๆเถอะคันบ่แม่นหน้าคนหูจักแม้แต่การไปหาปูหาปลาก็ต้องไปที่หน้าคนที่หูจักเนาะค่ะเนาะไปมื้อนี้ก็พ่ออธิบายให้ฟังคร่าวๆเนาะค่ะเนาะคือว่ามันบ่มีแล้วเฮ็ดปวกเดี๋ยวสาวเจ้ยก็สิต้องได้ลงอีกคลิปอยู่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าร่วมช็อตคือว่ามันคือว่าความความงามของเห็ดนั่นน่ะให้เอามา rerun ให้เบิ่งใหม่นั่นน่ะคันมือใดสาวเจ้ยติดภารกิจนี่แหละอย่างบ่อีกบ่ดนนี่แหละคือว่าสาวเจ้ยก็สิติดงานบุญกฐินจังซี่นะ ก็สิได้เอามารวมให้เบิ่งไป ไปหาเห็ดบัดนี้หาเห็ด
เออ
ของแท้ <laughs> ไป
คือใจสิขาดเนาะ
<laughs> ข้าวเพราะว่า
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผมอ้าวก็คือจังช่องเจ็ดช่องแปดช่องเก้านั่นล่ะพี่น้องคือประจำปีเขาก็สิเอาข่าวเด็ดๆข่าวเด่นประจำปีเขาก็สิเอามาให้เบิ่งแมน
แม่นเขา หนังเก่าหนังอีหยังที่ดังๆเอามาให้เบิ่งจังซี่น่ะ
แมนครับประมาณนั้นก็คืออันดับแรกก็คือเราต้องอ่านสื่อก่อนครับ
อ่ามา อ่านซื้ออ่านซื้อ
อ่าน
มาพอแล้ว
ชื่อคลิป
อ่านชื่อคลิป
เบิ่งแม่นครับเบิ่งเบิ่งชื่อคลิปมันแหละครับเพราะว่าเขาเขียนกำกับไว้อยู่
ต้องต้อง เขาเขียนกำกับไว้อยู่นี่ดอกแหลกแหงหมัน
แม่นครับ อ้าว
มื้อนี้คลิปประจำวันที่
สองครับหมู่บ้านนี่ผู้ใดถือเลขเนี่ยพี่น้อง
สองพฤศจิกายนหกหกเด้อค่ะนี่
ยกมือขึ้น <laughs>
บ่ถือบ่สวยดอก
นี่ครับ
อ้าว
ถ้าเฮ็ดหมดแล้วก็สิพากันร่วมช็อตเด็ดของเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง
เออนั่นแหละก็มีหลายๆช่องเพิ่นก็เฮ็ดอยู่
เห็ดปวกแดงเห็ดปวกน้ำแกงเห็ดไข่
นี่บัดทีนี้ก็บ่แม่นว่าสิให้แต่สาวเจยแล่นไปนำอันนี้นำก้นบ่
บ่เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นบ่เข้าใจซื่อๆ
เออเพิ่นบ่เข้าใจคำว่ารวมช็อตนี่ต้องเข้าใจเด้อต่อไปนี้คือว่าต้องเข้าใจเขาเอาความงามความหมานสุดๆมาให้เบิ่งค่ะไป
อืม เอาแล้วบัดนี้
นี่ของแท้ มา
อืม อิหยังอ่ะ อิหยังของแท้
ไข่คูไข่คูเร็วๆๆเฮ้ยเขาถือจังหวะเขาถือจังหวะมือนี่พี่กัดอยู่บ้านอาผือเด้อค่ะพี่น้องมา นี่
จัดไป
นี่ได้สิถามนี่
อืม
นี่เห็ดไข่ขาวดอกใหญ่ๆดอกงามๆอุ้ยมันนอนไม่เป็นไร
ลมล่ะ
ลมแล้วก็ซ้ำมัน ก็ขามันกิ้ว
อ่ะเก็บเลย
ขามันกิ้ว
นี่แหละครับพี่น้อง
อุ้ยหอมหอมหอม นี่คือว่าสิเอาไปร่วมไว้ถาปนบุญกฐิน ปน อีหยังออกเพศละกาปนเป็นโรงท่านนำ นี่แหละเห็ดไข่นี่ สี่ห้าหกบุญกฐินบ้านสาวเจ้ย
แม่นครับ
สี่ห้าหก
อ่าพ่อเราเด้อพี่น้อง
บอนี่
ลงลงลงท่านนี่พวกผมเสียกับเขาครับ
เห็ดกับเขาไป
พ่อแล้วครับบ่
สิมีคนออกเขาดอก
แม่นบ่บ่ได้รบกวนแฟนคลับแล้วครับเพราะว่า
เสียใจ
คือว่าล่ะยุคสมัยนี้
ยุคยุคสมัยนี้มันอันนี้
แม่นครับยุคสมัยนี้ต้องเซฟเงินไว้ครับพี่น้องพ่อแล้วพ่อแล้วเบิ่งคลิปก็ได้บุญนำกันคือเก่าครับพี่น้อง
ของแพง
เห็นยังอีกมาเนี่ย คือฟ้อนอยู่บ่เซา ฮะ
มา คุยที่ล่ะ
เสร็จละ
ยังได้จังมาถึง้
อู ยเห็ดไข่ขาวไงครับอยู่ริมป่า
มาพี่น้องแผนแผนลงแผนกล้องลง
อยู่ริมอยู่ริม
พาดมันมาถึงจังหวะ
อยู่ริมเลย
ดีนะ
นี่
ป้าเถานี่
อยู่บ้านผมเอิ้นจ่ายป่า
อุ้ย
ดอกใหญ่ๆกันเลยเห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง
นี่ปลา
ฮะมื้อนี้เขาถือจังหวะครับ
สีดอกพ่อปนแล้ว
ไม่ เพราะว่าแตะซี่แล้วดอกเดียวกับพ่อปนเด่นซ้ำสิปนไหม
หาอีตรงมันเท่ๆ
ไปพี่น้องหาอีกครับ นี่พี่น้องตุ่มเห็ดไข่ขาวครับ ตุ่มสวยๆเลยนี่ งามครับ
มาเบิ่งดอกบ้านไงทองไว้ทาสิได้บ่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ได้บ่เนาะหันบ่ได้ก็บ่เอา สั่น
ตัดออกเลย
เอาตะขานั่น
แข็งอยู่เพราะว่าเห็นน้ำหมอก
น่ะเอา ของมาฝาก
โอ้ นี่มามีดอกตูมอยู่
พุ่น
อุ้ยแสดงว่ามีหลายดอกคุณขา
โอ้ยแมนอยู่
ทิ้งช่วงไว้แค่สองมือเอง
<laughs> พุ่นครับดอกตูมพี่น้อง
มา มา
เห็นว่าพุ่นเขาเขียวๆพุ่นงุ่มๆอยู่ไปให้สาวเจ้ยเขาฟังพุ่นครับผมเขาฟังนี่ มุมกล้องจังสิได้งาม
หยาดกันก็กี่คือกี่คือโคตรไว้อยู่ โอ้สองดอก
นะ
อืม
ห้วย
ว้าว
ฮ่า
เอาตัวนี้ก่อนตัวใหญ่
หมุน
อืออือขอเด้อ
เอา
เอาจงไว้ให้อยู่ ใส่ปลาก่อนแป๊บนึง
นี่ดอกตูมครับพี่น้อง อ่านนะ เอาอีกแล้วครับพี่น้องหน่อยนี้หน่อย เพื่อ ไป เอาล่ำเอาฟอนทุกช็อตเลยนี่ พ่อละพ่อละ จากดอกสามสี่
เขาว่า จงแอวไว้ถ้าหากบเนี่ยเขาว่า
สามหรือสี่ เอานี่ครับ
ตุ่มปลาตุ่มไข่ขาว ค่ะพี่น้องเห็ดน้ำหมอกสุดยอดแห่งความแซ่บความหอม
แมน เพราะว่าเพิ่นบ่มีฝนชะล้างเด้
เฮ้ มา เฮ้
ไปครับ นำสาวเจ้ยไปเลย ดอกนี้ของสุดยอดเด้นี่
ไข่ขาวไม่เขียว
ไข่ขาว
นะ
ครับผม
โอ้
หรือบางท่านเพิ่นเอิ้นไข่โพ่น
เห็ดไข่โพน อืม
หรือภาคเหนือเรียกว่าเห็ดหน้าเศร้า
อืมอืมอืม หมดแล้วพับไปแล้ว
มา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 
ไป
เอาเธอไปเห็นติ
หือ
อุ้ยก็ยังว่าสามสี่ดอกยังว่า
โอ้ยยางผ่านมาได้จังไดผ่านสุยหัวไปผ่านอีหลีเลย
ฮะ
เขาถึกจังหวะ
พุ่นห้าหกดอก
ผ่านยาวเลย
เปลือกหอยเอาปะ
บ่บ่บ่
ติ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นแต่พอเฮ็ดนานนี่นี่เป็น อันนี้สุดยอด
<laughs>
เฮ้ย
นี่เขาเอิ้นว่าเขาถึกจังหวะพี่น้อง
นี่
ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดหลายดิเอามือนี้แล้วก็
นี่
ก็อีกโดนเติบพุ่นล่ะครับรอให้หมอกเพิ่นออกจัดๆพุ่นล่ะ
รอให้หมอกลงจัดจัดเบิ่ง
แม่นให้หน้าดินเพิ่นซุ่ม
อันนี้คือว่าล่อทิ้งบ่ได้ปกคุ้มบ่ได้อยู่น้ำทาง มีคนมาย่ามปลาเรื่อยได้
มาครับมา
หากแต่หมู่เฮาน่ะมันกลัว
ไปจักสิว่าจังไดเนาะ
มามือเว้นสองมือ
ฟ้อนมันอยู่นี่ละหมดมือยังคำละมันนี่พี่น้องไปครับลุยเลย
ป๊าด จานหนึ่ง
ใส่ ปื๊ด ป๊าดอีพ่ออีแม่
เห็ดไข่ขาวหยัก
เออ
ดอกซ้ำจาน
ดอกบางอย่างยักเลย
เอาเด้อ
เอาเลยครับ
นี่ โอ้ย
อีพอดอกเดียวป้นในถ้วยบางไง
ปาด
มึงปิดหน้าเลย อี
จอด
หอมหวนๆเลยแหละแต่ว่าอย่าเอา เฮ็ดหน้านี่นี่พยายามอย่าเอาติดจมูกเด้อหันสิดม
โอ้ยด้านนี้แหละปลอดภัยที่สุดนาน้ำหมอก
ปัด
เจอมึง ให้เขียวนะ
ไข่เขียวยักษ์ ได้แต่ของยักษ์ที่เฮามื้อนี้
ให้สุดยอด
เสียยักษ์ซ้ำใด
คือแบ่งครึ่งไปแล้ว
นะ
เออสิ
หูแดงเคืองก็งาม จอมขึ้นมา นำเสนอขา เต็มเต็มครับ
อุ้ยมาเข้าได้ถึงจังหวะมาเริ่มต้นจากนี่ก่อน
เริ่มต้นจากนี้เห็นปะ
แต่ข่อยเห็นไว้อยู่พุ่นก็งามงาม
จำได้ปะเนาะเนาะ
เออจัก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 เห็ดไข่เขียว
อ่ะ
นี่เบิ่ง อุ้ยหลายดอกเลยนี่นั่นนี่ตู้ม
หลายหลาย
อุ้ยต้นแห่เถา อืมขาแข็ง
หาเด้อ
เออ
นำกล่องมาให้ท่านเด้อ หลายดอกอยู่ครับพี่น้อง เอารับชมช็อตยาวๆกันไปเลย จังสิได้ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหมู่ใหญ่อีหลี
เมียน
หมู่หลายดอก
อีคือว่าขาหัก
ไป มา มาพี่น้องเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำปอหัว
เดี๋ยว ไปบ่ได้
อืม
จะเฝ้าก่อกันไหม นั่นละนั่นละ ตรงไปอีก เห็นบ่ขวามือจักหน่อย เยื้องๆ ขวาเยื้องๆแมนครับไข่ขาว ไปพูดอีกดอกนึงงามๆ เห็นบ่
ให้เสียง ข้าวเสียงนี้ ถ้าคุณก็มีได้คุณ
มีเห็นอยู่ <laughs> อันนี้คลิปสดเด้อพี่น้อง บ่บ่บ่แม่นร่วมร่วมช็อตเด็ดครับ
สดสดเห็ดน้ำหมอก
นี่คลิปสดครับ
ที่สองสองพฤศจิกาหกหก
งามบ่เห็ด เป็นยังไง
โอ้ย
เน้นของหอมครับมื้อนี้ของดีของมีคุณภาพ
นี่สอ มองนี่แหละ
ย้อนแสงย้อนแสง
ไข่ขาว หอม อาดขา
กล้า
มาไข่เขียวบัดนี้
สะอื่นสะอ่อนบ่พี่น้อง อย่าบอกเด้อผมสิหมุดผมสิดุดเด้อมันนี่ ดูต่ำเลยเด้อผม
โอ้ ดาวกระจาย ปาดขา โอ้ย
ที่สุดอีกแล้วครับ
นี่คือขากเลี่ยแต่ว่าขานี่สุดยอด
มันใกล้ๆกันนะ
จำได้บ่เน่าบางใด
นำเสนอดอกนี้ครับพี่น้อง นี่เอาดอกนี้ก่อน <laughs>
เนี่ย มาใส่
นั่นเด้
อุ้ย
เก็บจากเล็กไปหาใหญ่ พุ่นอีกสองดอก
มา
ครับงามๆเลยมามึงดอกนี้มานี่พี่น้อง
ดอกนี้ก่อน
มีแต่ใส่บิ๊กครับ เต็มเต็มและเต็มเต็มเต็มเกิบพอยังหวดอีกแล้ว
มามา
สะอื่นสะอ่อน
เขาฆ่าเกี้ยวเขา ขอเต็นอีกเนี่ยเถอะกันไล่มาหนึ่งสอง
บ่เด้งบ่ได้อีหลีพี่น้อง
สามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้
เพราะว่าแต่ละดอกนี่มีแต่บักไส้บิ๊กไส้งามๆเลยครับ คือตอนนี้นี่หอมหวนหวนเลย
เขาพาผ้าตากเขากัน
มึงให้ให้เบิ่งก่อน
นี่
สาดบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับพี่น้อง
เขา เขาเขาดียางเขาบ่
พี่
เขาบ่มีเบียกตากเขาพี่
พุ่น แม่น พอแล้วอย่าไปเคลียร์คักหลายเดี๋ยวใจเย็น เสื่องไว้ก่อน
มา
รอลุ้นไปนำกัน
นี่
สวยงามครับ
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย ปัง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 
อุ้ย
เอาเขาไปถือหัวพี่น้อง
ปึ๊บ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  เอานี่ให้หมอก่อน
โอ้
อืม
โห
งามโพดงามเดียวซะ
มีแค่เราสองคน
ยัด อย่าถามหา
จะบอกจังสันโอ้
เออ ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นจังไดของเฮาถ้าเฮาถามหา <laughs> จักหน่อยก็สิมีคนมาอั่นตะ
โอ้ย
มาก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องหมานไปหมานมัน ตามจริงก็อยากให้หมานนำกันล่ะ
บ่ <laughs> บ่ได้เห็นเกโต แต่ช่วงนี้บ่ได้มาโดนแล้ว
แม่นโอ้ยก็ขอหมานนำเพิ่นเนี่ยเถอะเนาะ เห็นว่าก็ได้ หาไม่ออกก่อนเว้ย
โอ้ โหสามดอก
เป็นเงาเป็นตับเลยพี่น้อง
สามดอก
ปาดหอมจนหึ่นไหมเหรอ
เต็ม เต็ม
โอ้ย
บ่ต้องห่วงมีหลายตา เอาตาใส่เขามากินอยู่ ห่อเขาไหมล่ะ
อื
ขา
ม
ปาด โอ้ยสุดยอด โอ้ยหมา นี่ดอกไข่ขาวสลับกันอยู่ใกล้ๆกัน
ก็จักสิให้บรรยายไปจั่งใดล่ะพี่น้องมึงเอาเลยครับมันสะอ่อนดอกงาม <laughs>
อืม อันนี้เห็ดไข่หรือว่า
ผมว่าไข่ขาว
อู้ไข่ อืม อ่า
สุดยอด ไข่ขาวอีกดอกครับพี่น้อง
โอ้
ปาดอีพ่ออีแม่เห็ด
เฮ้ย
โอ้โห ตัวดอกเป่งๆครับ
ฮัด
เปรียบเทียบกับฝ่ามือ เฮ้ย
สะอ่อนครับ
นี่ครับใกล้ๆกันพี่น้องดอกตูม
โอ้ มันมันมัน
มา
ให้
นี่เด้
มาสิบ่พอ <laughs> คันบ่พอนี่สิได้เป็นดอกบานคันมันพอแล้วมันก็ต้องเอา
ไป
บ่นำมานำมา
นำไปคือเก่าแหละพี่น้อง
เดี๋ยวนี้
มา
แล้วก็ขั้น
ก้มน้ำเด้อหนามครับก้ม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 นี่แหละพี่น้องก้มเด้อ <laughs> อ่ะ มีส่วนร่วมไปด้วยกัน
แต่ไม่ได้ถือกระสอนนำ
นี่แหละปัญหา
<laughs> เออ เด็ด
ดอกบ่เท่าไรครับแต่ขานั่นที่แหละพี่น้องมึงเนี่ยป๊าดอีพ่ออีแม่ว่ามันเสาหน้าเจ็ด
อุ้ย
เออ ตีหอดกล้อง
อืมไปแล้วมีแปลงมา
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังดอก นี่ก็เพอร์เฟกต์แล้ว
โอ้ รู้เขามาพี่น้อง
หุยมีน้องอยู่ตัวนี้
อืม
ไม่แหงออกให้ผมนะเปียง
เอา
ขอบคุณครับ
อือ เห็ดไข่ขาว
คุณภาพล้นจอครับ เห็ดล้นตา ที่สุดของที่สุดอีกแล้วพี่น้อง
เห็นอีกแล้ว
<laughs> ต่อเนื่องเลยครับพี่น้องพ่อที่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 เลยครับ
งามจัง
ฮะโจมเพิ่นขึ้นเลย งามครับสมบูรณ์แบบดอกนี่ม้นลิงคิงเลยไป พอแล้วครับพี่น้อง
ที่เขาก่อน
แม่น
โอ้ย
พอสมควรแล้วบ่แม่นหน่อยเด้นี่ เต็มเต็มแล้วเต็มเต็มเลยครับ
ดอกตูมเต็มอยู่
เอเล่เลย
อืมจะงามบ่งามเออเอางามๆมานี่เนี่ยเอา
บ่เป็นหยัง
ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อบางครั้งบางคราวสาวเจออาจสิเว้าไวไปหน่อยเพราะว่าย่านเวลามันโดนและก็ย่านพี่น้องขี้คร้านฟังก็เลยเว้าเร็วๆไปสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ